ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ ซีรีส์นี้นะครับจะเป็นการนำเบอร์เสื้อครับมาแปะไว้ก่อนนะฮะ อย่างเช่นเบอร์ศูนย์ถึงเบอร์ไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้เราจะหยิบผู้เล่นที่ใส่เสื้อเบอร์นั้นๆเนี่ยมาพูดคุยกันครับ แล้วก็จะเล่าถึงเรื่องที่น่าจดจำของเขาแล้วกันนะครับ ผมจะไม่เรียง ผมจะไม่สนใจความเก่งใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเขาเป็นที่จดจำแล้วก็เราจะหยิบมาคุยกันในคลิปนี้นะฮะ โดยคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่เบอร์ศูนย์นั่นเองครับ หลายๆคนน่าจะมีผู้เล่นที่คิดไว้ในหัวแล้วอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าในคลิปนี้ไม่มีใครคนไหนที่ทุกคนจำได้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้เรากันด้วยฮะ ถ้าพูดถึงเสื้อเบอร์ศูนย์นะครับ แล้วไม่นึกถึงคนนี้ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าฉายาเขาอยู่ในชื่อเลยนะครับ เอเย่นซีโร่ฮะ กิลเบิร์ต อารีนาส นั่นเองครับ ปาดสูง หกฟุตสี่ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปอนด์คนนี้นะครับ โอ้โห ผมเชื่อว่าแฟนปี สองพัน น่าจะจดจำเขาได้เป็นอย่างดีนะฮะ เขาติด All Star มา สาม ครั้ง ติด All NBA มา สาม ครั้ง แล้วก็เป็น Most Improved Player นะครับ ในปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม ด้วยนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ทันดูเขาเล่นนะครับ แล้วก็ช่วงพีคของเขาเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ไกลจากผมเหลือเกินครับ เพราะว่าผมเริ่มดูตอน สองพันสิบ แต่เขาพีคตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด ครับ ใน สาม ปีนี้เนี่ยผมก็ไป track มานะครับ มีค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า แต้ม ยี่สิบเก้าจุดสาม แต้ม แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดสี่ แต้มตามลำดับเรียงปีตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด เลยนะครับ แล้วเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของจิลเบิร์ต อารีนาสในยุคนั้นนะครับ คือเขายิง สาม แต้มนะครับ เฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสอง ลูกอะ ใน ใน สาม ปีที่ผมบอกเนี่ยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ลงก็คือ สามสิบหกจุดห้า สามสิบหกจุดเก้า ก็ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเรียกจิลเบิร์ต อารีนาสว่าเป็นผู้ยิง สาม แต้มมาก่อนกาลได้หรือเปล่า แต่ว่าสถิตินี้มันก็น่าสนใจไม่น้อยครับ แต่ว่าหลังจากช่วงพีค สาม ปีนี้นะครับ เขาก็เจอกับอาการบาดเจ็บบ้างนะครับ เอาปืนเข้าห้อง locker room บ้างต่างๆนานาจนสุดท้ายก็ไม่รอดใน NBA ไปในที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากติดตามเขาก็เขาก็มีพอดแคสต์นะ ก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันคนต่อไปครับ คนนี้ผมมั่นใจครับว่าทุกคนรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ มิสเตอร์ Triple Double Russell Westbrook ครับ All Star เก้า ครั้งนะครับ Scoring Champion สอง ครั้งนะครับ All Star Champ สาม ครั้ง All NBA อีก เก้า ครั้งนะครับ All Star MVP อีก สอง ครั้งนะครับ แล้วที่ลืมไม่ลงเลยครับ นั่นก็คือ MVP ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คือตาโบรดี้เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าสร้างประวัติศาสตร์ไว้มากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการทำ Triple Double ถูกไหม การทะลุทะลวงถึงห่วงนะครับ การยิงไม่แม่น แต่ว่าการเรียกฟาวล์ได้ การจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ การทะเลาะกับ Kevin Durant แต่ว่าก็ยังเป็นฮีโร่ของชาว โอคลาโฮมาซิตี้ ทันเดอร์ นะครับ แล้วก็อะไรอีกต่างๆ นานารวมถึงวีรกรรมครับที่ ตอนที่เขามาอยู่กับ อ่า Los Angeles Lakers ก็ถือเป็นอีกเรื่องน่าจดจำชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ถูกไหม จนตอนนี้เขามาอยู่ Clippers แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เขาจะสร้างตำนานเป็นที่น่าจดจำเนี่ย จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่า อ้อ แล้วลืมอีกอย่างครับ แกติด NBA seventy-fifth Anniversary Team ด้วยนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ค่าเฉลี่ย อ่า การ assist ของ Westbrook เนี่ย อยู่ที่ แปดจุดสี่ ครั้งต่อเกมนะครับ ซึ่งปีที่เฟี้ยวมากที่สุดนะครับ สาม ปีนะ ก็คือปีที่ไปอยู่ โอ เค ซี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ทำไป สิบจุดสาม assist ต่อเกม สิบเก้า เนี่ยครับ ทำไป สิบจุดเจ็ด assist ต่อเกม แล้วก็ตอนที่อยู่กับ Washington Wizards นะครับ แกทำไป สิบจุดเจ็ด assist ต่อเกม ซึ่งที่ผมพูดมาทั้ง สาม ฤดูกาลนั้น เขาคือผู้นำของลีกเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลน่ารักๆครับ ฝากให้กับทุกคนเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ เรามาที่รายต่อไปครับ คนคนนี้เป็นขวัญใจของผมมาเนิ่นนานครับ นั่นก็คือทางด้านของ เดเมียน ลิลลาร์ด นั่นเองนะครับ Dame Time Sub Zero Dame Dolla แล้วแต่จะเรียกเลยครับ All Star เจ็ด สมัย All NBA เจ็ด สมัย Rookie of the Year ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ติด NBA seventy-fifth Anniversary Team ด้วย ผมคนนึงแหละที่เชื่อว่าแกเป็นที่จดจำมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเคาะข้อมือบอกนาฬิกาบอกว่า เฮ้ย เวลาของพวกมึงอะหมดแล้ว ลาก่อนนะครับ หรือนั่นก็คือท่า Dame Time นั่นเองนะฮะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย ถ้าใครจำไม่ได้นะ ผมย้ำเตือนไว้ก่อนว่าแกเข้าลีกมาเนี่ย ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ถูกไหมครับ แล้วแกอายุ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าพร้อมเต็มที่แล้วครับในการเล่น NBA แล้วในปีแรกโผล่มาแกก็เดือดเลยจนสถาปนาตัวเองเป็นราชันของ Trailblazer นะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะอาภัพครับ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปหลายต่อหลายหนนะครับ ว่าเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยนะครับ ในตำแหน่ง forward เป็นเกมรับนะ อัลฟารุก อามินู นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเดือดดาลมากนะครับ เดือดดาลมากจริงๆ เนาะ แต่ว่าเป็นที่น่าจดจำเสมอครับ ไม่ว่าจะช็อตยิงใส่ โอ เค ซี ทีมแตก ถูกไหม อ่า การยิงพาชนะ Rockets ถ้าผมจำไม่ผิดนะใน Play-off อย่างเงี้ย โอ้โห คือเดมเป็นที่น่าจดจำ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนมากๆ แล้วฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขาในเกมรุกมากจริงๆครับ แล้วคนต่อมานะครับ ผมขอสั้นๆครับ คนนี้ไม่ได้มีอะไรมาก หลายๆคนอาจจะไม่ได้จำเขาไปแล้วครับ แต่ผมเนี่ยจำขึ้นใจเพราะว่าเขาเนี่ย เอ่อ เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นมาใกล้เคียงพร้อมๆกับการที่ผมดูบาสเลยนะครับ ชื่อคนนั้นก็คือราชัน point guard ในตำนาน เจฟ ทีก นั่นเองนะครับ หลายๆคนงง เฮ้ย ใครวะ เจฟ ทีก นะครับ คือ คือ คือถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยนะ ผมขอเล่านิดนึงนะครับว่า เจฟ ทีก เนี่ยแกเป็น point guard ที่ เอ่อ อยู่กับ Atlanta Hawks มาค่อนข้างนานนะครับ แปด ซีซั่นนะ ดราฟต์มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า สองพันสิบ และเคยติด All Star หนึ่ง สมัยนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งถามว่า เฮ้ย เขาโดดเด่นอะไรแบบขนาดนั้นเลยเหรอนะครับก็ไม่ฮะ สิบหก แต้ม หก แอสซิสต์ สองจุดห้า rebound นะครับ สาม แต้ม สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Field Goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ แต่ทำไมเขาถึงติด All Star ไปได้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวสำรองนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือต้องบอกก่อนว่าปีนั้นเนี่ย Atlanta Hawks นะครับ โอ้โฮ มาแรงแบบมาแรงสุดๆครับ และก็ต้องบอกอีกด้วยว่าในปีนั้นเนี่ย ผู้เล่นของ Hawks นะครับ ติด All Star ถึง สี่ คนนะครับ Al Horford Jeff Teague Kyle Korver แล้วก็ Paul Millsap ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรอง สี่ คนก็ตามครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าปีนั้นเนี่ยจะให้ผมลืมได้ง่ายๆ คงทำไม่ได้เช่นกันครับ ทีนี้เราก็มาถึงผู้เล่น เอ่อ รุ่นใหม่กันบ้างนะครับ เจสัน เททัมครับ เบอร์ ศูนย์ ครับ หกฟุตแปด สองร้อยสิบ ปอนด์นะครับ All Star สี่ สมัย All NBA สาม สมัย และมีแววว่า สอง อย่างเนี้ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะการเล่นอาชีพด้วยนะครับ ทีนี้เรื่องหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะจำแล้วก็พูดถึงเป็นจำนวนมากในเชิง narrative นะ ผมย้ำว่าในเชิง narrative นั่นก็คือ เอ่อ ลูกศิษย์ของ Kobe Bryant บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็น narrative ที่เท่ดีเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเริ่มที่จะก้าวขึ้นมาเต็มตัวแล้วในการเป็นหัวหอกของเซลติกนะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือในเรื่องการทำแต้มขึ้นเรื่อยๆเนาะ จากแบบ เอ่อ เป็น Kobe Bryant นะครับ ก็เริ่มเป็นเจสันเททัมที่ควรจะเล่นอย่างที่มันควรจะเล่นสักทีนะครับ ใน Basketball สมัยใหม่เนาะ ที่แบบไม่ได้ยิงแต่ mid range นะครับ ไม่งั้นก็ โอ้โห เรียกว่าไร้ประสิทธิภาพกันไปตามๆกันน่ะนะฮะ แต่ทีนี้ต้องบอกครับว่าแกเป็นหน้าเป็นตาของเซลติกจริงๆ ในรุ่นใหม่นะ ในเซลติกยุคใหม่ แล้วก็ช่วยพาเซลติกเข้า Eastern Conference แล้ว Finals แล้ว ตอนนี้ขาดแค่อย่างเดียวคือแหวนแชมป์มาประดับนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าแบนเนอร์ของเซลติกเนี่ยจะเพิ่มได้อีกหรือเปล่าในยุคของเขานะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แต่ผมยืนยันแน่นอนเลยครับว่าแม้ว่าจะแกจะย้ายทีมหรือว่าอะไรนะฮะ แต่ก็ยังใส่เบอร์ศูนย์อยู่ ผมว่าตัวเลขของแกเนี่ยก็น่าจะเป็นที่จดจำอย่างแน่นอนครับ ด้วยการเล่นนะครับ ด้วยการเป็น forward สมัยใหม่ที่ทำได้ทุกอย่าง อ๋อ แล้วก็ทำได้ดีกว่า Tobias Harris ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายในคลิปคลิปนี้นะครับ ที่จะบอกว่าเป็นที่น่าจดจำหรือเปล่า ก็ผมว่ายังไม่เท่าเจสันเททัมหรอกครับ แต่ผมกล้ารับประกันด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติของช่อง Double Clutch Basketball เลยครับว่า ผู้ชายคนนี้อีกไม่เกิน สาม ปีครับ จะอยู่ในเซลล์สมองของทุกคนแน่นอน ซึ่งชื่อของเขาก็คือ Master of Point Guard Tyrese Haliburton ครับ ถ้าถามว่าเขาน่าจดจำแค่ไหนใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเขาอาจจะยังไม่ได้กระตุ้นต่อมความน่าจดจำได้ขนาดนั้นนะครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่า การพัฒนาฝีมือของแกเนี่ยนะครับโหไม่เบาจริงๆครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่ามันไม่เบาจริงๆครับ แล้วการยิง สาม แต้มระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยการยิง attempt เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีนะครับ จาก ห้าจุดหนึ่ง ครั้งเป็น เจ็ดจุดสอง ครั้ง และไม่เคยต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เป็น volume ที่น่ากลัวครับ แล้วการยิงแบบ pull up ของเขาก็น่ากลัว และถ้าทุกคนยังชื่นชอบในการ assist ในการส่ง ในการเป็น playmaker ในการต้องการที่จะให้ point guard นะครับ ขึ้นมาทำเกม Tyrese Haliburton ครับ น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทุกคนเริ่มที่จะหลงรัก และอีกไม่กี่ปีครับ ผมย้ำเลยครับว่าไม่กี่ปี เขาจะเฉิดฉายมากกว่านี้ มากกว่านี้ แล้วก็มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ในปีล่าสุดเขาทำไป ยี่สิบจุดเจ็ด แต้ม สิบจุดสี่ assist เป็น double double นะครับ แล้วติด All Star ไปได้ด้วย เชื่อผมเถอะครับ คนนี้จะอยู่ในเซลล์ประสาทของทุกคนอย่างแน่นอนในอนาคต แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าใครจำกันได้ว่า เอ้ย เบอร์ศูนย์ มีคนนู้นคนนี้คนนั้นอีกนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ เข้ามาคุยกันได้ แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปเชิงให้ความรู้หรืออะไรขนาดนั้นครับ เป็นคลิปกึ่งๆ พอดแคสต์ ชวนคุยถึงเล่น NBA กันมากกว่า ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไง ก็ลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ